นั่นน่ะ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 เห็นไหมน่ะ
ไหน
นั่นน่ะมันกินไก่อยู่นั่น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 
เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็น
กินไก่อยู่อ่ะ
เฮ้ย
น่ะวิ่งอยู่เห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ยออกเฮ้ย
ไอ้โยนเหนียวไอ้โยนเหนียว
เฮ้ยเฮ้ยขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้
อาจจะต้องยัดปาก
อุ้ย ว้าย
เต็มเต็มเลย
แย่ละไอ้
เฮ้ยมันกินกูมันกินกู
อ้ายไอ้แม่ไอ้สัตว์ ไก่
กูตีไก่ได้ยังไงวะ
ต้องมีกระทะก่อน
กูมีแล้ว
เอามึงเอามาจากไหนอ่ะ
ข้างในบ้านนี่
อ่ะมึงมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
เร็วขนาดนั้นเลย
ไอ้เชี่ยเนี่ย
ไอ้พากูไปเอาก่อนนะพากูไปเอาหน่อย
หยุดเลยเนี่ย หยุดเดียวนี้ ตีไงตีตายเลย
ตีปาน ไหนไก่นี่ไงไก่อู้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 
เข้าฟาร์มฮัลโหล
อารุณ อารุณ
อันนี้ไงทางเข้า
อารุณอารุณ
ล้อมอยู่ข้างหน้าเรานี่เองเว้ย
ฮะใคร
ดีไง
อยู่ว่าอย่าเพิ่งไปดีกว่ามั้ง ไปหาแม่เนี่ย
อันนี้มาดูนี่ ดูแล้วนะ นี่
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยเมจิก
ว่าไปเอายาพิษ ไปเอายาพิษไป
แต่เราไม่ต้อง เราไม่ตีไก่ให้ครบเก้าตัวก่อนนะ
ไปตีดิ
เฮ้ย
จะตีครบเก้าตัวใช่ นี่ไงไก่สีเขียวไง รู้ละสัจธรรมของโลกเข้าใจแล้ว ไอ้นี่ท่านเขียวอีเลยเอาไอ้เขียวเลยนะ เอาดิ เออ โอเค
อ้าวเอาหายไปไหนอ่ะ
หายไปแล้วท่าน ที่เราแค่หามันเว้ย
แต่เราต้องไปชุบชุบไก่ชุบแป้งทอดอีกนะ
แต่มึงเอาเอาไก่ตัวหนึ่งมาชุบไปซันสองคนไง
เฮ้ยแต่ เฮ้ยไก่
นี่ไง นี่ไงข้างหน้ากูเนี่ย ให้กินเลยแม่
สวัสดี อย่าเพิ่งอย่าเอามันไม่ทำอะไรเอ้า
แล้ว
แต่ไอ้มามานี่มานี่ไปไหน
หม้อไก่ วิ่งละ ว่าไปแล้วท่าน
ห่วงไม่ได้ ฮะ ไปบอมึงไป
ว่าไปแล้ว <laughs>
มึงไม่มาช่วยกูกูไม่มีใคร
มีไก่
แม่นี่ กูเหนื่อย
เข้าไปที่โบสถ์
กูกำลังไป
ที่ไหน ออกมาหลังบ้านดิ
กูออกมาหลังบ้านแล้วเนี่ยอยู่โรงนาโรงนา
หลังบ้าน เออออกมาออกมาออกมาเข้าไปโรงงานมึงออกมาอีกทางหนึ่ง
ไปอยู่มึงไปไม่รอกูเลยมึงวิ่งเข้าบ้านมาแบบนี้
กูต้องตีใหม่เออ
เดินเลยแม่มึงอะ
สุดที่ทำได้แล้วเนี่ยถ้าเดินเร็วก็ไปงี้เออเนี่ยไปแล้วเนี่ย
เชี่ยเดินเดินช้า
ไงมา
ห่อเหียดไง
หน่อยเงียนไม่
เฮ้ยยังบีฮอปได้กูบีฮอปไปนานละ เฮ้ยทำไมไม่กล้องเหมือนมุมมองวายเลยวะ
ต่อวายไง เอาเลยฮึบ
ปุ๊บโอ้
ต้องกูเท่านั้นดัน พ่อกูมีตุ๊กตาไง
กูก็มีตุ๊กตา
ไม่ตุ๊กตาเนี่ยมีปีก
ก็ใช่ไงกูก็มี
กูต้องหาให้มึงสินะ
ไม่มึงก็แค่พากูมาเว้ย เพราะกูไม่มีอะไรป้องกันตัวได้เลย
โอ้อยู่ข้างหน้าเองซันเราเดินไปตรงที่เก็บยาพิษเลย
มันนั่นแหละ
อันนั้นแหละ
มึงก็ต้องนำแล้วล่ะไม่ได้ว่าวิ่งวิ่งมาหากูไม่เอานะ
มีไก่ป่ะตีไก่
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่ไหนวะล่าสุดอะอยู่ในโรงโรงพิษอะ
อยู่หน้าโรงพิษ
หน้าโรงพิษเราก็อยู่หน้าโรงพิษแน่
อยู่ไหนวะเนี่ยนี่ไก่มง <laughs> เอา
อุ้ยไอ้มันมามันมาแม่มึง โอ
มึงไม่ตามกูมาวะ
้ย กูก็ไปอยู่ไอ้เหี้ยนี่ โอ้ยกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยพอเลิกเลยไม่เล่นแล้ว ไอ้สัตว์มันก็เป็นแบบเมื่อกี้ไง แม่งถือไก่กูไม่มีเหี้ยอะไรเลย โอ้ย
โอ้ลุกขึ้นยืนเลยนะมึงอะไป วิ่งมาใกล้ๆกูไว้ เออใกล้กูเข้าไว้ไป อย่าอย่าพี่ด้วย ไปกูวิ่งเร็วกว่ามึงหรือเปล่าวะไม่ใช่ไป
อ่าเมื่อกี้กูเปิด W เขาไปเช็คดิเขาเช็ค take over
ไม่มี ไปดิเก็บมันดิ ต้อง speedrun อะต้องเล่นให้เร็วอะ ต้องทำให้เร็วมากๆเลย
อืม
คือมันไม่เหมือนที่ผู้หญิงที่มัน regen ไม่ได้แต่อันนี้มัน regen ได้ไงไม่กินอะไรวะเฮีย regen ได้เลย
กินไก่เหรอ
กูใช่วะ เนี่ย อืม ไม่ไก่ไง
เฮ้ยไออาจจะต้องไปทุบไก่ตัวนึงไง
ใช่ไงกูกำลังไปทุบกูไปกำลังไปหามันกัน มึงไปที่โรงพิษเลย
อะไรนะ
ไปลงพิษดิ
กลัวไปไปไปทุบไปทุบไปแล้วไปลุกพิษ เสร็จแล้วก็สเต็ปลมแล้วมันมาแล้วมันเสร็จแล้วน่ะ ไม่ต้องออกต้องออกห่างเว้ย เอาเฮียกูเดินเลยพ่อมึง
ตามมาตามมาทันไป
ไปเฮียเลยกูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
ขึ้นลงพิษขึ้นลงพิษ
ไอ้
ขึ้นลงพิษกูไม่มีไก่กูไม่มีไก่
มึงอยู่ไหนกูขึ้นไม่ได้ กูก็ไม่มีโอ๊ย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 
ไก่มาแล้วไก่มาแล้ว ไม่
แม่เดินติดที่ข้างหลังวะเนี่ย
อาจารย์เอาเอาพิษมา
ออกข้างหลังออกข้างหลังออกข้างหลัง
เอาพิษมา
กูอยู่พิษเนี่ยกูมีพิษแล้ว
ไก่แล้ว ไก่แล้ว
ฮะ
มันวิ่งไปกินไก่แล้วรอข้างหลังไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
โอเค กูยังอยู่กูยังอยู่
วิ่งตามอยู่วิ่งตามอยู่ มันกินไก่อยู่ไอ้ซันไป ไปเลยไปเลยยาวเลยยาวเลย
เฮียกูเดินติดเฮียอะไรเนี่ย
เอามากินไก่แล้วอ่ะ
เอ้ยไม่ต้องใส่มันมันเป็นพิษเลยเห็นไหม
มันก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆกัน
อืม
มึงทิ้งไว้ที่นี่แหละทิ้งไว้ที่นี่แหละ เออ
นะ
ไปไปหาไก่ไปกันไปตีไก่กัน
ไก่ นี่ไก่แมว
อีกเกนไง นี่คือมันถ้ากินไก่มันจะรีเจนปะ ใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะอาจจะต้องใช้เวลารีเจนป่ะ
ฮัลโหล
อารอน
ตัว นี่ไงซันไก่ของมึงอะ
ไก่สปอยเรื่อยๆมั้
มง
ง มงแนว
ไปชุบไป
เออไปไป ฮะไปไหนนะ
ไปชุบพิษ ชุบพิษไง
อ๋อโอเค ตอนนี้เหลืออีกเก้าตัว what
มันกินไก่อ่ะมันชุบ รีเจนตัวเอง
เอ้ยหรือว่าอาจจะต้องทิ้งไว้ตรงนี้ไง
นี่ มาดิชุบดิมาดู เออ ไก่เขียวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดน้ำก่อน
เออไป กูเอาไก่ให้มันเสร็จปุ๊บมึงเดี๋ยวกูจะวิ่งไปเอาพิษแล้ววิ่งมาใส่มาที่นี่เอาทิ้งไว้แล้วก็ไปเก็บไก่ เอาแล้ว
เฮ้ย
เตรียมเลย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  เตรียมให้มันเตรียมให้มัน
เฮ้ยให้แล้วให้แล้วให้แล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
วิ่งดิวิ่งดิวิ่งมาลงพิษวิ่งมาลงพิษเก็บ
วิ่งอยู่วิ่งไปอยู่วิ่งไปอยู่เฮียกูไม่มีไก่เลย
เก็บเนี่ยมึงมาตีไก่มึงมาตีไก่ซัน
กูตีไม่เก่งกูตีไม่โดนทางออกอยู่ไหนวะ
ได้เลย องละ มานี่ดิ
ตรงไหนตรงไหน
เก็บพิษไป เก็บพิษไป เก็บไปดิเออไปวิ่งไป
เก็บแล้วเก็บแล้ว ต้อง take over นะ take over
ตบมือไงกัน
เหลือเจ็ดตัวเหลือเจ็ดตัว
ไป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 
ถ้ามันกินไก่มันจะเพิ่มเป็นเก้าเหรอ
เชี่ย
อุ้ย
เวงเวง ไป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 
รีบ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 
วางไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้
ไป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 
ไปไป ไปไป
ไปแล้ว
เฮ้ยมันมันกินไก่ธรรมดาแล้วมันเออมัน regen
เอ้ยมันกินไก่โอเค เออ
regen ทีละตัวโอเคเข้าใจละ
เข้าใจ mechanic แล้วนะ
เข้าใจละเข้าใจละ มงเลย
มงเลย
มงเลยเอาดิ
ไปเทียตัวเทียตัว อยู่ไหนเนี่ยทำไปทางไหนเนี่ย
เชี่ยมันกินไก่ตัวแล้ว
โอ้ยเรียบร้อยเก้าตัวที่เล่นยากว่ะ
เฮ้ย
ไปทางไหนอะ
วิ่งไปลงพิษลงพิษลงพิษ วิ่งไปลงพิษลงพิษ
โอ้ยเล่นยากว่ะด่านเนี่ย
มงเลยไปละ นี่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
มันเล่นยากอย่างวะ
ไม่ยากดิ คือถ้ามันเจอเราใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ถ้าเจอเราตอนระหว่างขนไก่ก็คือจบอะ
อืมเราต้อง เอาให้มันเป็นพิษได้ไก่ให้เป็นพิษก่อนแล้วมันจะตัวเขียวแล้วมันก็จะ <laughs> หมดลมหายใจไง
ไอ้น้ำหมดแล้วนะเติมให้
เด็ก ไปเฮีย ไปไป
เราได้ทีละสองตัวเราต้องเราต้องเล่นเป็นทีมสี่คนอ่ะจะได้ทีละสี่ตัวฮะ
นี่ เสียงอยู่นี่ เสียงอยู่นี่ กูมาหามึงแล้วนี่ไงข้างหน้ากูหน้ากู ใหญ่ใหญ่ย่า ไม่ไงเอาให้แล้ว ต่อดิ ต่อที่ต่อที่
มันไปไหนแล้ววะ เนี่ยเอามันบักมันบัก
ไม่อะ ข้างในอ่ะเดินไปให้มันเลยเดินไปป้อนมันเลย
มันมาแล้วมา มันที่เดี๋ยวมันดิ ไประวังนะ กูยังไม่ได้ให้มันนะ
เป็นกูเป็นกูมึงเดินไปให้มันเลยซันเร็ว
มันอยู่ตรงไหนกูยังไม่รู้เลย ถ้าในที่แคบแบบกูไม่ไม่ไหว
เอาหลังอะหลังบ้านเนี้ย มันขึ้นบ้านไปแล้วซันอยู่ชั้นสองขึ้นไปชั้นสอง
ทำเงามาให้ดิ
ไอ้แม่มึงซันมันก็ปกติดิ
ไม่ไม่
ไก่ปกติ
แลกไก่กูไง
กูว่ากูเอาเลย
เอ้ยมาแล้วมันมาแล้วกูให้กูเตรียมให้แล้ว
ไปไว้กูเขียวแล้ว ให้เลย
ให้แล้วให้แล้วให้แล้ว
วิ่งไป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 
วิ่งไปไหนอะ
กูต่อให้มึงวิ่งไปเอาไก่ดิ
ไปไป
กูผี
เฮ้ยเฮ้ยระวังมันเข้าบ้านนะมันเข้าบ้านได้นะ
มันมีหลายทางสั้นมันทางนี้ไม่ได้หรอกไป
มาทางนี้ไม่ได้เฮียอะไรมันมาได้ทุกทางเลยสัส
ไปไงไปไปทางนู้นมาทางนี้วิ่งเร็วขนาดนั้นเลยอยู่
อ้าวก็มันวิ่งเร็วนะ
นี่ เร็ว ไป
จุกไก่อะ
เดี๋ยวก็แค่ไปให้มัน
เฮ้ยกูว่าไอตัวสุดท้ายเดี๋ยวเป็นแบบนั้นนะ
ไปเอาไก่ด้วยกัน มันวิ่งไปคาบไก่แดกแล้วเย่แล้ว
โอ้ยแม่งเล่นยากว่ะไอ้เหี้ย เล่นยากยังไงเลย มงเลย
มาดีละ
เฮ้ย
นี่นี่
เฮ้ยมันข้าวเก้าตัวแล้ว
มงไง ตีหัวผีเลย
ไปไหนเนี่ยมันกินอยู่มันก็แดกกูหรอก
อะกูตีไก่ไปตีไก่ดิ นี่ดิไอ้
มงเลย
งงเลย
ไปละ ไปทางไหนไปทางไหน
ของพิษอะ
โอเคโอเค
แต่ยังไม่มีไก่เลยนะ
กูมีไก่
ก็ไปหาไก่ก่อน
โอเคงั้นเราแบ่งหน้าที่กันนะ
ที่มันกินไก่แล้ว
อะไรวะช่วยมันยากว่ะ เฮ้ยอาจจะต้องแบบทุบเอาไก่วางไว้ตรงนั้นไง
มันไม่ได้มันเวลามันฟื้นเว้ย
ไม่ฟื้นไก่ชุบพิษอะฟื้นทำเหี้ยอะไร
ไก่ ไก่มันฟื้นไก่มันลุกขึ้นยืนเลยเฮ้ยกูพูดจริง
แล้วไก่ชุบพิษมันจะฟื้นทำไมอ่ะ
เออ ลองดูก็ได้
อ่าเนี่ยเอาวางไว้นี่เลยอ่ะ
ได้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 
ถ้าไก่ฟื้นก็โอเคก็เริ่มก็จบคลิปแล้ว
กูตีไก่กูกำลังลักลอบตีไก่อยู่
มึงไปทางไหนนะมึงอยู่ทางไหนเนี่ย
ไม่มีไก่เถื่อนกูอยู่หน้ามันอะ
ลงพิษเหรอ
ไม่ใช่กูอยู่หน้ามันเลยอะอยู่ในบ้านอะ
โอเคโอเค มึงอยู่ในบ้านเหรอ
แต่ลงพิษเนี่ยหน้ามึงเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นเว้ย
เปิดไฟฉายจ้าอยู่เนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยซันซัน
ว้าย กูกูอีกแล้ว
ได้ยินเสียงคือเราต้องวิ่งกลับห้ามให้มันเห็นเรา
อืม อยู่ไหนเนี่ยหน้าบ้านเหรอ
บ้าน
แล้วถ้ามันอยู่จนมุมอะจนตอกอะหมาจนตอก
ไปเย็นแล้วไงซัน ไอ้เชี่ยอยู่หน้าเองอะ
โอ้ยทำไงอะ
หน้าเลย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนที่ไปลงพิษ มึงไปไหนอะ
ไม่ลงพิษไง
เอาฟาร์มเหรอ ออกมาดีนะ
เฮ้ยเหี้ยแล้ว
ขึ้นชั้นสองไงซันมีทางออกอยู่นะ นี่มาหลังบ้านนี่ไง เอาไปลงพิษไง แม่พิษมาสต็อกไก่หาไก่
หาไก่แล้วไม่มีอุปกรณ์บ้าง
ชิ วิ่งหลังวิ่งหลังเข้าฟาร์มเข้าฟาร์มด่วนเข้าฟาร์มเข้าฟาร์มเข้าฟาร์ม
เฮ้ยชิชิ ไปแล้ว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 อ้อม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 ไปทางสุสาน
อ๋อ ไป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 
go go power
ที่มันไปสุสานแล้วไปเดี๋ยวเวลาเอาไก่แล้ว
อืมลักไก่ลักไก่ ลักไก่
รักไก่ไงที่มาเขารักไก่คือมง
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งปล่อยตัวหนึ่งนี่ไง
ไหนอ่ะไม่ตีอ่ะตีดิ
มงเลย
มง ตีตาตีโคตรเหี้ยเลย ไอ้ปะ
เฮ้ยกลับทางฟาร์มดีกว่าปลอดภัยเอาไก่หายเหรอ ไอ้ไก่หาย
ไก่หายกูบอกแล้วไก่หายเฮ้ยมัน้กินมันกินไปมันกิน
โอ ฮะ
มันกินเว้ยมันกิน
มันกินเหรอ
ดูมันกินนะมึงดูแท็บมันดิ
เออว่ะเราไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ใช่ไหม
อ่าไปให้มันดิอยู่หน้า กูลองไปชุบ
สวัสดีเพื่อนวางอาหารมาให้แดกแดกซากูไปล่ะ
แต่ปุ๊บแล้วก็เอาตีไก่มาตัวหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ทันกูทันเลย
กูทำไม่ทันกูทำไม่ทันกูตีไม่โดนปล่อย กูทำไม่ทันกูทำไม่ทัน
มึงไปวางน้ำดิไปทำน้ำดิน้ำพิษกูชุบแล้วกูวิ่งไปให้แล้วซันชุบแล้วชุบแล้ว
โอเคโอเค ชุบแล้วชุบแล้วปุ๊บ
เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยนี่นี่นี่ เอาไปเลยเอาดิให้มันให้มันให้มัน
เฮ้ยเหลือกู
ให้มันดิให้มัน วิ่งไปให้เลยอยู่หน้ามันเลยให้อยู่หน้ามันอะ
ให้แล้วให้แล้วไปแล้ว
เออ ศูนย์แล้วศูนย์ตัวแล้วศูนย์ตัวแล้วดูรอดูมาดิรอดูมาดิเป็นไง ยังไงยังไงศูนย์ตัวแล้วอะ
เฮ้ยมันวิ่งต่อวะคือเหี้ยอะไรวะ
เอาเรื่องต่ออะไรวะ
อะไรวะ
อ๋อ
อะไร
รถเข็น
รถเข็นเหรอ
ลองดูดิ
มึงต้องอ่านนะตอนนี้ซับกูไม่ขึ้นเลย รถเข็นแล้วทำอะไรได้อะ
ตอนนี้ซับกูก็ไม่ขึ้นเลย ก็เข็นมันไง
ไม่มัน ไม่มันวิ่งอยู่นะ
มันไม่เป็นไรมันเหลือศูนย์ตัวแล้วมันไม่เป็นไรคืออะไรวะ
เออนั่นน่ะดิ
จะตัวไหม
อ่ะอีกสักตัวไปอีกสักสองตัวไปเลย
ไก่อะ เออก็มุ้งมันนั่น สองตัวเลยสองตัวสองตัว วิ่งตามมันนั่นอ่ะวิ่งตามใครไม่รู้เข้าไปแล้วได้พิษหมดยังอ่ะ
เอ้ยไก่ตัวสุดท้ายอยู่กับกู
มีพิษไหมล่ะ
มี มึงอยู่ไหนอ่ะมึงอยู่ไหน
ให้มันดิ อยู่ฟาร์มอยู่ฟาร์มอยู่ฟาร์มในฟาร์มในฟาร์ม
โดดอยู่ใช่ไหม
มันมันอยู่ในฟาร์มเออ ให้มันแล้วมึงตีหัวมันเลยมงเลยนั่นเอาดิ
ไหนมันของมึงวะเฮ้ย ไม่ไงมงเลยมงเลยไปแล้ว
ไอ้ยัง
ให้แล้ว ไม่เป็นไรเลย
ไก่
น้ำจิ้มไก่
เพื่อนเอาไก่ไปให้อีตัวนึง
เฮ้ยมงไอ้เพื่อนมงเลยไอ้เพื่อนมงแล้วเว้ย
เออมงนี่มงนี่มงมัน
มันมง
มงแม่ง
เออ
เอ้ยหนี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 
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว กูอ้อมแล้วกูอ้อมแล้ว
ตัวแล้วทำไงตัววะ
ฮะ
ศูนย์ตัวแล้วเนี่ยมันจะไม่อยู่มันเก็บผีอ่ะ
เออทำไงอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย ลองกลับไปที่ไอ้นี่ไหม เราลืมเรือลืมทำอะไรบ้างวะ
กูอยู่ อยู่ที่กังหันแล้วตอนเนี้ย
กูอยู่ที่กังหันเนี่ย
ไม่ใช่ตรงนี้มันที่ชุบนะ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ได้
แล้วชนะไงอ่ะ
คือมีใครเอารถเข็นได้ปะวะ
หืม
คือมันต้องตายยังไงต้องตายวะสัตว์ทำไงให้ตายวะ
กูก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย
นี่ไงตายแล้ว
เฮ้ยนี่ไงกูเข็นมาแล้วนี่ไงไอ้
ไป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 รับผีไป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 
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เห็นผีอ่ะตรงเนี้ยหน้าบ้านหน้าบ้านไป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 
อืมเก็บมาแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้าเนี่ย
ไหนวะ
เนี่ย นี่ไง เขียนเลยเขียนเลย
แล้วกูต้องทำเหรอ
เออเขียนเลย
เก็บไปไหนอะ
เรียบร้อยฮะ
เก็บไปไหนอะ
กูหาก่อนไปทางไหนวะ
ไม่ใช่มันลุกมาตบกูไม่เอาเลย
แม่มันไปทางไหนวะ
เฮ้ยรถเปล่า
ลองดิ ไม่น่าใช่หรอก
มันให้เราทำอะไร มันให้เรา ใส่หีบอะไรไม่ใช่เหรอ
มันมีหีบอยู่อ่ะจำได้มันมีหีบใช่ปะ
หีบไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน
แล้วมันออกจากรถไงอ่ะ
คุณเดินไปใส่รถได้ปะล่ะเมื่อกี้ผีอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ มันออกจากรถไงอ่ะกดคลิกซ้ายคลิกขวากดอะไรไม่ได้เลย อ้าวกูจอบอ้าว
อ่ะ เรียบร้อย
แค่นี้เหรอ
ผมที่รถแล้วใช่ปะ อ้าวผ่านแล้วนั่น
โอ้ย
โอ้ย เป็นไงบ้างสันมึงได้อัดไปปะเนี่ยฮะ
ฮะ
ตัดแล้ว
อัดแล้ว
มึงอัดปะเนี่ยหรือตัดไป
อัดอัดอัด
โอเคจบเกมแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะ แล้วก็ไปกดติดตามช่อง Slash Reaper ช่อง ไอ ไอ ด้วยก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย